พาเพื่อนๆมาดูลูกไก่ต๊อกแรกเกิดครับ อายุได้1สัปดาห์ในกรงนี้ครับ เช้านี้ก็ให้วัคซีนไปแล้ว ก็มีประมาณ ชุดนี้ก็มีประมาณ 300-400 ตัวครับเพื่อนๆ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูเราจะพาเพื่อนๆไปชมอีก ไก่ต๊อกอายุ1เดือนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราไปดูกันนะครับ ลูกไก่ต๊อก อายุ1เดือนเราปล่อยลงดินครับเพื่อนๆ แข็งแรงทุกตัวครับตัวนี้ นี่คือลูกไก่ต๊อกอายุ1เดือนเราปล่อยลงดินแล้วนะครับ ให้เขามาอาบแดดนะครับเล่นดินนะครับ ชุดนี้ ปลอดภัยแล้วครับแล้วก็ปล่อยลงดิน ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางหมายเลข 0880354926 ไก่ผมพร้อมออกเดินทางครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ